ข้าพเจ้าขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาของทุนการศึกษาสำหรับได้รับการพัฒนาสมรรถภาพ และได้รับการศึกษาที่ตรงตามความ
สิริวัฒนาพรรณวดี ขอเรียนเชิญค่ะ
ฐิติการสมใจ 3 เด็กหญิงสุนิสาอัญชุลี กรฉิมประโคน 12 20 เด็กหญิงกฤษดาภาฉิมวงศ์ 21 เด็กชายธนินมิตรภูมิวิบูลย์ 32 เด็กหญิงอารยาจัสมินชูสไตล์ 33 เด็กชายหริศกรอินทนุพัฒน์
น้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับ พ่อแม่ผู้ปกครอง ข้าพเจ้าขอให้กำลังใจทุกท่าน
อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พิเศษของท่าน เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ ได้รับการพัฒนาได้ การพัฒนาบุตรหลาน ท่านควร
กัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เป็นอย่างยิ่งที่ทรงเห็นความสำคัญและความต้องการพิเศษทางการกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพสัญญาว่าจะนำทุนที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า